ข้อต่อไปค่ะ เป็นการ ใช้ความรู้ในเรื่องของทศนิยมและการเปลี่ยนหน่วยของ ความยาวด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันข้อนี้ เชือกเส้นหนึ่งยาว หกสิบสามจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะ ส่วนลวดเส้นหนึ่ง ยาว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นักเรียนสังเกตค่ะหน่วยไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเมตรกับเซนติเมตร ถ้าจะเปรียบเทียบกันยังเปรียบเทียบกันไม่ได้ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ เขาถามว่าเชือกยาวกว่าลวดเท่าใดนะคะ ขั้นตอนแรกต้องมาดูก่อนว่าหน่วยไม่เหมือนกัน พอหน่วยไม่เหมือนกันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกัน โดยความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเมตรกับเซนติเมตรคือ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ อันนี้นักเรียนต้องจำ และนำไปเข้าห้องสอบด้วยนะคะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะอ่ะทีนี้ครูจะมาเปลี่ยนหน่วยของเมตรเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ เนื่องจากเมตรเป็นหน่วยใหญ่จะเปลี่ยนเป็นหน่วยเซนติเมตรก็คือเอาเซนติเมตรมาคูณเข้าไปเลย หกสิบสามจุดห้าศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้หน่วยเป็นเซนติเมตร ได้เท่าไหร่คะ ครูไม่คูณเสียเวลานะ เอาศูนย์มาต่อท้ายเลย หก สาม ห้า ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สองตัว ทศนิยมสองตำแหน่ง ได้เท่าไหร่คะ หกพันสามร้อย ห้าสิบ เซนติเมตร อันนี้คือความยาวของ เชือก ส่วนความยาวของลวดเท่าไหร่คะ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เขาถามว่าเชือกยาวกว่าลวดเท่าใด แน่นอน การเปรียบเทียบก็ต้องเอามาลบใช่ไหมคะ ก็คือ หกพันสามร้อยห้าสิบ ลบด้วย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ลบกันได้เท่าไหร่ล่ะคะ ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เมื่อลบกันออกมาได้แล้วหน่วยคืออะไรคะ เซนติเมตร เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตรทั้งหมดแล้ว แต่ในคำตอบ ข้อหนึ่ง อ่ะ ข้อสองตัดไปนะคะ ข้อสามตัดไป มาดูข้อหนึ่งค่ะ สามสิบจุดเจ็ดห้า เซนติเมตร ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าอันนี้มัน สามพันเจ็ดสิบห้า เซน เพราะฉะนั้นเหลือคำตอบอยู่ข้อเดียวคือข้อ สี่ นั่นเอง